อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เซิร์ฟที่พวกเราไม่ได้สร้างเองนะครับ ก็อยู่กับทีม Shadow Devil Team ก็คุณปาล์มพูดอะไรไปบ้างเลยครับ
อืมครับ
อันนี้เราก็จะมาทัวร์บ้านนะครับ
บ้านนี้เถอะ
บ้านที่พวกเราสร้างกันในเซิร์ฟที่ไม่มีใครสามารถเห็นได้โอเคครับ เราจะออกไปดูข้างนอกบ้านแล้วนะครับ อันนี้คือห้องนั่งเล่นที่มันไม่มีอะไรเล่นนะครับ นี่ครับ นี่คือภายนอกนะครับ นี่คือทำที่เราขุดไว้เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายนะครับ นี่ก็คือข้างล่างบ้านของเราครับ สวยมาก
ต้องนะครับ
โอ้โห นี่ก็เป็นห้องของเรานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
กับดักนะครับกับดัก
มีกับดักนะครับ แต่ซึ่งตอนนี้ธนูของเราขาดแคลนเลยไม่นี่เป็นประตูที่ผมทำขึ้นมาครับ
นะครับ
เป็นประตูมิติครับ
เปิดไป
ไอ้ข้างในนี้ถ้าเกิดจะเข้าไปก็เข้าได้ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าครับ นี่ครับ เข้ามาได้ครับ คุณต้าครับ
อ่าครับครับ
ครับ
ครับ
มันจะเป็นที่เล่นว่างอ่ะ
ในกล่องนี้เราสังเกตได้ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ
นี่นะครับเป็นที่เล่นบอก
ไม่มีอะไรเลย
ก็สร้างไว้ประดับประดานู่นนี่นั่นนะครับ
ไม่
แล้วก็
ไปครับ
โอเคครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย
เอาแล้วนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้
คุณตาครับไม่ต้องห่วงครับผมมีขันตักน้ำอยู่
ำ อ่า
สนุกไหมครับคุณต้าครับ
ขึ้นไม่ได้แก
โอ้โหแล้วคุณขาเล่นปิดทางไม่ดีนะครับ
อ้าว เฮ้ยช่วยด้วยตากล้องขึ้นไม่ได้โอเค
เอาตากล้องก็
ชักกล้องไปเรื่อยประดาน้ำอะไรตรงนั้นครับ
ลำบากแล้ว
โอ้ไอ้นี่แป๊บนึง อืม
อ่ะใส่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมหัวขึ้นไปกินอาหารก่อนนะครับ
เออกดผิดกดผิด
เอาแล้ว ก็
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ ก็จะไปพาทัวร์ฟาร์มของเรานะครับ
อยู่ไหนครับ
คุณต้าครับอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปเลยครับ
คุณทัศน์อยู่ไหนครับ
มาปั๊มเรา
อ้าว
ข้างล่างครับ
ข้างล่างเหรอครับโอเคครับ
ครับไปครับ
เราจะ
เราจะบอกให้นะครับว่า
ไม่บอกสถานที่นะครับที่นี่คือที่ไหน
เออครับอย่าบอกนะครับ
นะครับเพราะยังไงเราก็จะไม่บอกเซิร์ฟเลยครับ
เพราะเราไม่รู้นะครับ
นะครับไปครับ นี่เป็นทางขึ้นที่แสนจะรันทดนะครับ
<laughs> คุณการ์ดผมขึ้นไม่ถูกนะครับ
ขึ้นมาครับขึ้นกด spacebar ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับคุณต้าอย่าโยกย้ายใส่เอวอะไรมากมายนะครับ
เรา <laughs> นะขึ้นไปลงแทรกกลางนะครับ
เอ้า
เห็นไหมครับ
ขึ้นมาครับคุณต้าครับ
อันนี้นะครับ
เออมาเออ
ขณะนี้มันมืดอยู่อาจจะเห็น
นี่ก็คือฟาร์มของเรานะครับ
ทำไมมันมืดจังวะ
มานี่ครับคุณต้าครับก็นี่ตอน
แป๊บนึงนะ
กลางคืนครับ
เช้า
เดี๋ยวก่อนนี
นี่ก็คือทางเข้านะครับเรามีเล้าแกะเรานะครับ
่เออ
วิตกครับขอโทษครับเดี๋ยวผมขึ้นไปหาครับ คุณรออยู่บนนั้นนะครับคุณต้าครับ
เอา
นะครับเราที่เห็นนี่คือเราแกะ
ครับขึ้นมาครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
นะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนแล้วนะครับ
แป๊บผม
คุณตาครับ
ครับ หืม ให้มันได้อะไรขึ้นมาครับ
ลงยูทูบไว้หน่อย เออผมอยากรู้ว่าคุณการทำอะไรครับ
โอเคครับ นี่ก็คือแกะของพวกเรานะครับ ซึ่ง
เออ
ออกมาครับเยอะแยะ
ถ้าเกิดเราให้ข้าวสารดีอามาดาเคอามาลาเกดอนอารอนลอนนะครับ เขาจะชอบมากเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ออกลูกมาแล้วครับ โอ้โหหัวใจขึ้น โอ้โห
โอ้โห แต่มันเยอะไปป่ะครับโอ้ย
นั่นนะครับ
แล้วก็ลูกก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ
เอาครับ ผมว่าผมจะหาทางออกก่อนครับ
ซึ่งในนี้ ก็ชอบมากเลยนะครับ
ตอนนี้เราออกมา
โอ้ กระตุกกระตุกกระตุกโอ้กระตุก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 โอเคโอเคหายแล้วหายแล้ว
จากออกแกะแล้วนะครับ
ครับ เราก็ยังอยู่ในร้าวแกะกันอยู่นะครับ ตอนนี้ลูกแกะออกมาบานเลยครับ
เออคุณกาครับตอนนี้ผมออกมาแล้วครับตากล้องออกมาแล้วนะครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมออกไปครับ ผมให้อาหารแกะอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วผมก็กำลังเก็บ
ก็
อาหารแกะ
เวลอยู่ครับ เพราะว่าแกะมันให้เวลผมนะครับ
อ๋อ
มืดหน่อย นะครับผมเลิกขายยังครับ
ยังครับ
เออผมให้ผมเลิกเหรอครับ
โอ้ยแหลกครับ
เราจะขอจบไปเลยไหม
แล้วขอจบบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวบ๊ายบายกัน
ไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เออผมแค่จะเลิกเป็นช่างตากล้องครับ